ฟังได้นะนะคะ เป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มนะคะ ซึ่งอิงกำลังอิงปล่อยแล้วแหละ เป็นอัลบั้มเต็มอีกหนึ่งอัลบั้มนะคะ ชื่อว่า Bold นะคะ ก็เป็นอัลบั้มที่สี่ของอิงนะคะ ถ้านับแบบ อี พี ต่างๆด้วยเนาะ แล้วก็เป็น เป็นอัลบั้มที่ได้ทำอะไรหลายอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เคยฟังเพลงเหล่านี้นะคะ ที่อิงลองร้องไปนะคะ ก็อย่าลืมไป pre-order กันได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่า <laughs> พูดทำไมใช่ปะ โปรโมทก่อนไง <laughs> ยังไม่เปิด แต่ว่าถ้าเปิดก็ฝากไปซื้อกันแบบที่เป็นราคาไม่อัพแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> ถอดหูเลย ตอนนี้เนี่ยมีหลายแผ่นมากๆของอิงนะคะ ถูกแบบเอาไปขายแบบขายต่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ resale แบบราคาสูงมาก สูงยิ่งกว่า อีโก้ของทุกคนอีก <laughs> สูงมากเลย สูงแบบว่า อุ้ย ทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนถ้าถึงเวลาที่กดนะคะ ก็ซื้อแบบที่ทุกคนแบบว่าซื้อถูกต้องดีกว่านะคะ เพราะว่าที่อัพอัพไปเนี่ย แบบไม่ว่าจะคอนบัตรคอนเสิร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ศิลปินหลายๆคนโดนนะคะ ไม่ได้เข้าศิลปินที่คุณรักแม้แต่บาทเดียว <laughs> ไม่เข้าเลยนะคะ ก็ฝากไปซื้อกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเพลงต่างๆของอิงนะคะ ซึ่งอัลบั้มนี้ก็ใส่ชุดแดงนะคะ เห็นยัง <laughs> มีคนแซวว่าเป็นข้าวห่อสลายเลย <laughs> แต่เป็นสีแดงห่อหมูแดงอะไรเงี้ย ฉันอุตส่าห์ทำเท่ทุกคนก็คือทำให้ไม่เท่ไปเลยอยู่นั่นนะคะ ก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ก็แต่น่ารักดีค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้าไปเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนในแต่ละวันนะคะ ก็เพลงต่อไปที่จะร้องนะคะ เป็นเพลงที่แรกในชีวิตเลย แล้วก็เพลงนี้ เอ่อ เดินทางมาไกลมากนะคะ ไกลจากวันแรกสุดๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ อิงก็ไม่ได้คิดภาพตัวเองที่จะมาแบบเป็นอิ้งค์วรันธรที่มีทุกคนรู้จักเยอะขนาดนี้นะคะ ในวันนั้น แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เข้าไปฟังเพลงนี้นะคะ ขอบคุณมากที่มันเป็นกำลังใจให้อิงได้ทำทุกๆวันให้แบบมันดีขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้เหมือนแบบว่าได้กลับไปทบทวนความเป็นตัวเองในสิบปีที่แล้วนะคะ ก็ไปร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าเหงาเหงาค่ะขอเสียงคนเหงาหน่อยได้ไหมคะ แสงดาวที่ดูอบอุ่นทำไมยิ่งมองยิ่งหนาวเสียงบรรเลงบทเพลงเก่าๆยิ่งฟังยิ่งคิดถึงใครสายลมพัดปลิวมาเบาๆพาใจลอยไปถึงไหนผู้คนรอบตัวมีมากมายทำไมยิ่งเจอยิ่งเหงา ไม่อยากรู้แล้วว่าเพราะอะไร ที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่ที่อยากจะรู้คงมีแค่เพียง ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหงาเหมือนฉันบ้างไหม ค่ำคืนนั้นหนาวฉันยังต้องทนเดียวดายส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอนหลับได้ไหม เหงาเหมือนกันบ้างไหม ห้องตาก็ตาหัวใจก็ยังวุ่นวายจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ไม่อยากอยู่แบบเหงา เหมือนเธอที่เธอเคยจะเจอ เคยถามถึงฉันบ้างไหมเหมือนไปที่ที่เราเคยไป จะมองหากันหรือเปล่าได้ยินเพลงที่เราเคยฟังเธอเองจะนึกถึงใครรูปคู่กันที่เราเคยถ่ายเธอเคยเปิดดูบ้างไหม ไม่อยากรู้แล้วว่าเพราะอะไร ที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่ที่อยากจะรู้คงมีแค่เพียง ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหงาเหมือนฉันบ้างไหม ค่ำคืนนั้นหนาวฉันยังต้องทนเดียวดายส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอนหลับได้ไหม เหงาเหมือนกันบ้างไหม คงต่างนอนแล้วหัวใจก็ยังวุ่นวายจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ไม่อยากอยู่แบบเหงาเหงา ขอบคุณที่ฟังเพลงอิงมาสิบปีนะคะ เอามา ช่วยกัน one two one two ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรมา ถูกต้อง ค่ำคืนหนาวๆฉันยังต้องทนเดียวดาย ดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอนหลับได้ไหมเหงาเหมือนกันบ้างไหม คงต่างนอนแล้วหัวใจก็ยังวุ่นวายจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ว่าไม่อยากอยู่แบบเหงาเหงา โอ้ ขอบคุณค่ะ ยกตามได้นะคะ มา อยู่คนเดียวมานานแล้ว อยู่คนเดียวมานานไม่ต้องการใคร อยู่มานานจนเข้าใจ ว่าไม่มีใคร ไม่จำเป็น แต่ว่าพอเธอเข้ามา และมองฉันด้วยสายตา เธอทำให้ได้รู้และเข้าใจว่าการที่มีเธอ เป็นอย่างไร เพราะว่าฉันเคยยืนอยู่ห่าง และไม่คิดว่าเธอมีใคร ไม่เคยเหงาและแค่พอใจที่เป็นอย่างนั้น แต่พอมีเธอเท่านั้น เธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหวเสมอทุกครั้งที่เราได้ใกล้ชิดกัน ฉันคิดถึงเธอกลางวัน ฉันฝันถึงเธอกลางคืน ในยามหลับฝันหรือ ตื่นเธออยู่ในนั้นฉันมีความรักแล้วใช่หรือเปล่า ปะดาปะปา ปะดาปะปา ฟังได้ไหม เพราะว่าฉันแค่ยืนลำพัง และไม่คิดว่าจะมีใคร เป็นแค่เหงาและแค่พอใจที่เป็นอย่างนั้น แต่พอมีเธอเท่านั้นเธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหวเสมอทุกครั้งที่เราได้ใกล้ชิดกันฉันคิดถึงเธอกลางวันฉันฝันถึงเธอกลางคืนในยามหลับฝันหรือตื่นเธออยู่ในนั้นฉันมีความรักแล้วใช่หรือเปล่า แต่พอมีเธอเท่านั้นเธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหวเสมอทุกครั้งที่เราได้ใกล้ชิดกันฉันคิดถึงเธอกลางวันฉันฝันถึงเธอกลางคืนในยามหลับฝันหรือตื่นเธออยู่ในนั้นฉันมีความรักอยากเจอหน้าเธอซ้ำๆอยากจับมือเดินข้างกันอยากให้เธอเป็นคนนั้นคนที่มีความสำคัญฉันคิดถึงเธอกลางวันฉันฝันถึงเธอกลางคืนในยามหลับฝันหรือตื่นเธออยู่ในนั้นฉันมีความรักแล้วใช่หรือเปล่า ปะดาปะปา ปะดาปะปา ขอบคุณค่ะ